การประกาศในในของส่วนภาควิชาเนี่ยก็เป็นการประกาศที่ ผ่านบน Facebook นะครับก็ก็ไม่ได้เป็นทางการ ที่ที่ออกเหมือนกับจดหมายทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่ามีความต้องการให้นักศึกษา เอ่อเข้าใจในการใช้เวลาในส่วนว่าเวลาไหนที่เป็นเวลาเรียน แล้วก็เคารพสิทธิ์และก็สถานที่ที่นักศึกษากำลังใช้อยู่นะครับ ในส่วนของของของภาควิชาก็เป็นตัวนั้นนะครับ ทีนี้ผมผมขอขยายความเพิ่มในส่วนของคณะแล้วก็มหาลัยก็ก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะไปปิดกั้นกับทางนักศึกษานะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของนักศึกษาที่จะสามารถใช้ ใช้ตัวโปรแกรม ซึ่งซึ่งต่อไปมันอาจจะมีอะไรอย่างอื่นที่มาจากนอกนอกจากโปเกมอนด้วยนะครับ ก็เพียงแต่ว่า เอ่อมองว่าเป็นกระแสในช่วงนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็พยายามสร้างความตระหนักให้นักศึกษาได้ได้เคารพสิทธิ์ แล้วก็รู้จักว่าเวลาไหนควรเล่นเวลาไหนไม่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จากจากที่เราดูในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จากที่ที่แชร์กันนะครับ ก็คือว่า หลายๆคนก็ค่อนข้างจะ positive ครับ feedback ก็ค่อนข้างดีนะครับ คือ หลายๆคนก็อาจจะมีความสนุกกับมันนะครับ แต่ก็จะมีหลาย ๆ ท่านที่แบบเป็นก็เจอเป็นพวกแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเขารู้สึกว่าเอ้ยเราเนี่ยเข้าถึง นะครับเข้าถึงเข้าใจแล้วสามารถสื่อสารกับนักศึกษารุ่นใหม่ได้
อืม
นะเพราะว่าอย่างหลาย ๆ คนจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นหน่วยงานราชการ เราจะโบราณหรือเปล่าแต่คือเราไม่ใช่เราพยายามติดตามข่าวสารและพยายามหาวิธีการที่จะสื่อสื่อสารข้อมูล นะครับอย่างที่ท่านหัวหน้าภาคว่าคือเราไม่ได้ปิดกั้น นะครับแต่เราไม่ได้แบบสนับสนุนให้ทุกคนมาเล่นกันนะครับเราก็พยายามกึ่งกึ่งจัดระเบียบ แต่แค่ว่าถ้าเราสั่งให้จัดระเบียบเนี่ยแน่นอนว่านักศึกษาก็จะประท้วงและไม่เห็นด้วย เราก็พยายามจะสื่อสารว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้รู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของเขาของเขานะ นะครับถ้าจะเล่นก็เล่นได้ไม่ว่านะครับแต่ก็คือไม่ใช่ว่าเดินเล่นเพ่นพ่านในห้องเรียน นะครับเพราะฉะนั้นคือจาก feedback ต่างๆ ก็ออกมาค่อนข้างดีครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้บริการปลั๊กไฟให้คนเล่นเกม
อืม
นะครับจริงๆคือเหมือนกับว่าในตึกของเราเนี่ยปกติก็จะมีเป็นห้องพักนักศึกษาปริญญาตรีห้องพักนักศึกษาปริญญาโท ซึ่งนักศึกษาปกติก็มานั่งทำการบ้าน บางคนก็เอาแล็ปท็อปมาตั้งแล้วก็เสียบปลั๊กไฟเป็นปกติอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟบริการให้นะครับ ซึ่งพอเราพูดอย่างนี้เนี่ยบางคนจะเข้าใจผิดเอ๊ะเราสนับสนุนให้เขาเล่นหรือเปล่า ครับแต่เราก็พยายามจะสื่อสารว่าเอ๊ะถ้าเขาเล่นเนี่ยเขาแบตหมดเขาก็มานั่งอ่านหนังสือได้นะขณะที่รอชาร์จไฟ ก็อยากจะชวนให้แบบเอ้ยเรามานั่งคุยกันมานั่งอ่านหนังสือมานั่งทำวิจัย หรือมานั่งทำการบ้านก็ได้ นะเพราะว่าเรามีสถานที่บริการให้ให้นักศึกษาทุกคน ครับ